วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้ครับเมลิออยโดสิสนะครับบอกว่าเป็นโรคที่ควรจะต้องจับตามอง
เอ้าอ้ายเจ้าสิไปไสนั่นน่ะ
อ้ายก็สิไปนาตั่วเห็นบ่นี่อ้ายถือบักจกนี่
ไปได้หยังใส่รองเท้าแตะจั่งซั้นอ้าย เบิ่งข่าวเมื่อกี้เขาบอกว่ามีโรคเมลิออยด์สิใส่รองเท้าแตะไปนาจั่งซั้นบ่ได้เดะ เดี๋ยวท่าจักคราวเด้อ
อิหยังนี่ถุงมือยางติ
ถุงมือ แม่น อ่ะ นี่รองเท้าบูท
อันนี้เด้รองเท้าบูทก็สีส้มเนาะโอ้ยเนาะ
ไปใส่ป้องกัน ใส่ป้องกันโรคเมลิออยด์ได้เด้อ
โอ้เอาจั่งซั้นติเอาเอาเอาตามใจเพิ่นก็แล้วกันอย่าลืมเด้อครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรเฮาเวลาไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่อย่าลืมใส่รองเท้าบูทใส่ถุงมือยางเพื่อป้องกันโรคเมลิออยโดซิสเด้อครับ
โรคเมลิออยโดสิสเป็นจั่งใดจ้า
โรคเมลิออยโดซิสเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดินและน้ำหากติดเชื้อก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ครับกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญก็คือนะครับกลุ่มเกษตรกรผู้ที่เฮ็ดงานสัมผัสกับดินและน้ำโดยตรงรวมทั้งผู้ป่วยเรื้อรังอื่นๆน้ำครับซึ่งโรคนี้สิติดได้จากการสัมผัสกับดินและน้ำรวมทั้งการสูดหายใจเอาฝุ่นที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไปนอกจากนี้นะครับการดื่มน้ำหรือกินอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อนก็สามารถเฮ็ดให้ติดเชื้อได้คือกันครับในเรื่องของการป้องกันนั่นนะครับนอกจากเฮาสิใส่รองเท้าบูทใส่ถุงมือเมื่อกลับมาฮอดบ้านนี่ก็ให้ฟ้าวนะครับอาบน้ำสระผมทันทีและกับเวลากินอาหารนั่นนะครับก็ต้องกินน้ำที่ต้มสุกหรือน้ำที่สะอาดรวมทั้งนะครับการกินอาหารปรุงสุกบ่กินอาหารแบบปรุงสุกสุกดิบๆนะครับและที่สำคัญนะครับหากมีอาการมีไข้ร่วมกับมีประวัติสัมผัสดินหรือแหล่งน้ำตามธรรมชาติโดยบ่มีการป้องกันให้ฟ้าวไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับการรักษาตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาที่ถูกต้องต่อไปด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดจังหวัดขอนแก่น